เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ยี่ห้อ BMW รุ่น 318i สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนวแหวนงองู 1699 กรุงเทพมหานคร ชนราวสะพานลอยข้ามสี่แยกสนามบิน ในถนนสายเอเชีย ฝั่งขาไปพัทลุง พื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สภาพรถจอดอยู่กลางสะพาน และตัวรถติดอยู่กับราวสะพานฝั่งขวา ด้านหน้าพัง ไฟหลุด ฝากระโปรงเปิด ยางล้อหน้าซ้ายแตก ส่วนด้านซ้ายไฟหลังขวาแตก และยังทำให้น้ำมันพาวเวอร์รั่วเรี่ยราดบนถนน คนขับซึ่งเป็นผู้ชายนั้นปลอดภัย ตำรวจสายตรวจควนลัง สภ.หาดใหญ่ และหน่วยกู้ชีพควนลัง ได้มาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน สอบถามคนขับบอกว่ารถคันนี้เป็นรถของลูกค้าที่กำลังขับพาไปตั้งศูนย์ที่อู่ แต่ขณะขับขึ้นสะพานได้มีควันขึ้นมาจากล้อหลัง และเบรกทำให้รถนั้นเสียหลักไปกระแทกกับราวสะพานฝั่งซ้าย และกระเด็นมาฟาดกับราวสะพานฝั่งขวา แม้จะพยายามควบคุมรถแล้ว แต่เอาไม่อยู่ ซึ่งสาเหตุน่าจะมาจากสภาพรถที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนคนขับถึงกับหน้าถอดสีและตกใจ เพราะเป็นรถของลูกค้า